วันนี้เราจะพาไปดูกันว่า เครื่องวัดความดันแบรนด์ยอดนิยมในไทยมีอะไรบ้าง ทั้งคุณภาพดี ใช้งานง่ายและเหมาะกับทุกคนในครอบครัว ถ้าคุณกำลังมองหาเครื่องวัดความดันที่ใช่สำหรับคุณ ก็ห้ามพลาดคลิปนี้เลย หากพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ เครื่องวัดความดันแบรนด์แรกเป็นแบรนด์ของ OMRON เป็นบริษัทอิเล็กทรอนิกส์ของญี่ปุ่นที่มุ่งเน้นการผลิต และจำหน่ายอุปกรณ์ทางการแพทย์ด้วยเทคโนโลยี และการออกแบบอันทันสมัยของญี่ปุ่น ไม่ว่าจะเป็นเทอร์โมมิเตอร์แบบดิจิตอล เครื่องวัดความดันโลหิต รวมถึงผลิตภัณฑ์ดูแลสุขภาพอื่น ๆ เพื่อให้คุณดูแลสุขภาพได้อย่างครบวงจร OMRON มีเครื่องวัดความดันรุ่นยอดนิยม เช่น รุ่น HEM แปดเจ็ดหนึ่งสอง เครื่องวัดความดันโลหิตอัตโนมัติที่ใช้งานง่าย เพียงกดแค่ปุ่มเดียว มาพร้อมผ้าพันแขนขนาด ยี่สิบสองถึงสามสิบสอง เซนติเมตร โดยใช้เทคโนโลยี IntelliSense เป็นเทคโนโลยีที่ไม่ต้องเพิ่มลม เพื่อช่วยให้บีบรัดน้อยลงทำให้รู้สึกสบายแขนมากขึ้น รุ่น HEM เจ็ดหนึ่งห้าหก ที เครื่องวัดความดันโลหิตอัตโนมัติ พร้อมผ้าพันแขนแบบ IntelliWrap ขนาด ยี่สิบสองถึงสี่สิบสอง เซนติเมตร สวมใส่ง่าย วัดได้รอบทิศทาง รุ่นนี้เชื่อมต่อบลูทูธได้ สามารถใช้งานกับแอปพลิเคชัน OMRON Connect ได้ รุ่น HEM เจ็ดสามหกหนึ่ง ที เครื่องวัดความดันโลหิตอัตโนมัติที่สามารถวัดความดันโลหิต และตรวจวัดภาวะหัวใจห้องบนสั่นพริ้ว มาพร้อมผ้าพันแขนแบบ IntelliWrap ขนาด ยี่สิบสองถึงสี่สิบสอง เซนติเมตร สวมใส่ง่ายและสามารถวัดได้รอบทิศทาง แบรนด์ที่สอง Beurer ผู้ผลิตและจำหน่ายอุปกรณ์ทางการแพทย์ เครื่องมือแพทย์ อุปกรณ์ดูแลผู้ป่วยผู้สูงอายุและคนพิการ รวมถึงอุปกรณ์เพื่อคุณภาพชีวิตอื่น ๆ อีกมากมายแบบครบวงจร ในปัจจุบัน Beurer เป็นแบรนด์ที่ได้รับการยอมรับ และเป็นที่นิยมทั่วโลก ผลิตภัณฑ์ของแบรนด์นี้มีการรับรองจากสถาบันชั้นนำ และมีคุณภาพมาตรฐานระดับสากล มีรุ่นยอดนิยม เช่น รุ่น บี ซี ยี่สิบแปด รุ่นนี้สามารถวัดความดันโลหิต และชีพจรที่ข้อมือ มาพร้อมผ้าพันข้อมือขนาด สิบสี่ถึงสิบเก้าจุดห้า เซนติเมตร แสดงค่าเฉลี่ยของการวัดค่าความดันโลหิต และชีพจรย้อนหลังได้ถึง เจ็ด วัน และมีแถบสีแสดงระดับความดันที่วัดได้ตามมาตรฐานขององค์การ อนามัยโลก รุ่น บี เอ็ม ห้าสิบสี่ เครื่องวัดความดันโลหิตที่ต้นแขนแบบไร้สาย ใช้งานสะดวก เป็นแบบใช้ถ่าน มาพร้อมผ้าพันต้นแขนขนาด ยี่สิบสองถึงสี่สิบสี่ เซนติเมตร สามารถถ่ายโอนข้อมูลผ่านการเชื่อมต่อบลูทูธได้ รุ่น บี เอ็ม ยี่สิบแปด เป็นเครื่องวัดความดันโลหิตที่ต้นแขน สามารถตรวจจับอัตราการเต้นผิดจังหวะของหัวใจได้ และมีฟังก์ชันตั้งเวลาแจ้งเตือนได้สองเวลา พร้อมแถบสีแสดงระดับความดันที่วัดตามองค์กร อนามัยโลก สาม Brand Allwell ซึ่งเป็นบริษัทจัดจำหน่ายเครื่องมือและอุปกรณ์ทางการแพทย์คุณภาพสูงในราคายุติธรรม โดยมุ่งเน้นประโยชน์ต่อระบบสาธารณสุขของประเทศชาติ ผลิตภัณฑ์ภายใต้แบรนด์ Allwell ได้ผ่านมาตรฐานระดับสากล พร้อมบริการหลังการขายที่มีมาตรฐาน มีเครื่องวัดความดันรุ่นยอดนิยม เช่น รุ่น บี เอส เอ็กซ์ ห้าเก้าสาม เป็นเครื่องวัดความดันโลหิตที่มีหน้าจอเปลี่ยนสีตามความดันที่วัดได้ มาพร้อมระบบเสียงพูดภาษาไทย วัดค่าแม่นยำ ใช้งานง่ายกดเพียงปุ่มเดียว และมีตั้งปลุกเตือนวัดความดันได้ รุ่น เจ พี ดี เอช เอ หนึ่งสองศูนย์ รุ่นนี้มาพร้อมระบบเสียงพูดภาษาไทย แนะนำขั้นตอนการใช้งาน แจ้งผลการวัดความดัน และแจ้งเตือนความผิดปกติ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธเพื่อใช้งานผ่านแอปพลิเคชัน Allwell Health เพื่อดูค่าและเก็บข้อมูลได้ รุ่น สองศูนย์ศูนย์ห้า เครื่องวัดความดันโลหิตพร้อมผ้าพันต้นแขนคัฟขนาด ยี่สิบสองถึงสามสิบสอง เซนติเมตร สามารถเก็บบันทึกค่าที่วัดได้สูงสุดถึง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ค่า ตัวเครื่องใช้งานง่าย และวัดค่าได้อย่างแม่นยำ แบรนด์ที่ สี่ เครื่องวัดความดัน Lifebox Lifebox เป็นบริษัทรุ่นใหม่ที่มีความโดดเด่นในด้านผลิตภัณฑ์ มีความเชี่ยวชาญในการออกแบบ พัฒนาและผลิตผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพที่มีคุณภาพสูงสำหรับผู้บริโภคทั่วโลก โดยมีเครื่องวัดความดันรุ่นยอดนิยม เช่น รุ่น แอล บี เอ็ม ศูนย์หนึ่ง รุ่นนี้มาพร้อมหน้าจอ แอล ซี ดี ขนาด ห้าสิบสี่คูณหกสิบสี่ เซนติเมตร และมีผ้าพันต้นแขนขนาด ยี่สิบสามถึงสามสิบสาม เซนติเมตร มีสัญลักษณ์เตือนเมื่อมีการตรวจจับการเคลื่อนไหวขณะวัด และแสดงการเต้นผิดจังหวะของหัวใจ สามารถแสดงค่าเฉลี่ยการวัด สาม ครั้งล่าสุดได้ รุ่น บี บี เอ็ม ศูนย์สอง เครื่องวัดความดันโลหิตที่ต้นแขนพร้อมหน้าจอ แอล ซี ดี ขนาดใหญ่ มีผ้าพันต้นแขนขนาด ยี่สิบสองถึงสามสิบสาม เซนติเมตร ผ้าพันต้นแขนใช้เทคโนโลยี Intel Comfort โดยมีการบีบรัดอย่างนุ่มนวล ตัวเครื่องขนาดกระทัดรัด ใช้งานง่ายและพกพาไปใช้งานได้ทุกที่ และทั้งหมดนี้ก็เป็นแบรนด์เครื่องวัดความดันยอดนิยมในประเทศไทยค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราเพื่อไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆจากเรานะคะ